ดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
ช่วงที่ 2 ครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงมุมมองสื่อจากเด็กยุคใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสายคุยกับน้องนภ ฑีฆชุณหเถียรนะครับซึ่งเป็นเยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2563 ตอนนี้น้องเขาอยู่กับเราในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณนภครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับวันนี้พี่ได้มีโอกาสนะครับมาชมคลิปฝีมือน้องนภเนี่ยบอกได้เลยว่ามีความรู้สึกปลื้มมากเลยแล้วก็รู้สึกประทับใจมากในคลิปแต่ละคลิปที่ทำออกมา ก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดีด้วยกับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2563 นี้ ถามหน่อยครับ ตรงนี้เราใช้วิธีการคิดหรือวิธีการทำงานอย่างไรมองมุมมองอย่างไรฮะถึงผลิตสื่อออกมาแต่ละตัวได้ประทับใจมาก
ครับก็ พอดีว่า ทีมของผมนะครับผมก็คือว่า
ครับ
เวลาเราได้โจทย์มาใช่ไหมครับผม เพราะว่าปกติเนี่ยงานของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานส่งเข้าประกวดนะครับผมงานที่เคยทำ มาครั้งที่แล้วเนี่ยครับผมนะฮะ
ครับ
ก็คือว่าเวลาเราได้โจทย์มาครับผมก็คืออย่างแรกเราก็ต้องเอาโจทย์หัวข้อที่เขาตั้ง นะครับผม ตั้งไว้แล้วก็วิเคราะห์นะครับผมว่าเราจะ ผลิตออกมายังไงให้ตรงโจทย์ตรงเป้าหมายนะครับผมนั่นก็คือว่า อย่างแรกคือตัวงานของเราเนี่ยต้องมีสาระก่อนนะครับผม
ครับ
พอเราได้สาระแล้วเราค่อยไปปรุงแต่งนะครับผมสร้างเรื่องราวให้กับมันนะครับสร้างความสนุกให้กับเนื้อเรื่องนะครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุด ก็คือ น่าติดตาม ต้องมีความน่าติดตามนะครับผมเพราะว่าคือในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับผม
ครับ
ในโซเชียลเนี่ย มันมีสื่อหลายอย่างเนี่ยเข้ามาพร้อมกันมากในวินาทีเดียวกันครับมีเป็นพันสื่อครับผมเพราะงั้น
ครับ อืม
การที่เราจะทำงานให้มัน ปังหรือว่าให้มันดูดีมีคุณภาพนี่ก็คือว่าเราจะต้องเอาคนให้อยู่คนดูให้อยู่นะครับผมก็คือว่า เขาเลื่อนใน Facebook เนี่ยเขาเห็นงานของเรา เราต้องเอาให้เขาอยู่เนี่ย4 วิ 3 วิแรกให้ได้นะครับผมนั่นก็คือว่าเราต้องคิด
ครับ
เนื้อเรื่องยังไงให้คนเขาสะดุดตาให้น่าติดตามอย่างนี้นะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ
ทีนี้เรียนถามน้องนพในตรงนี้ว่าตรงว่า3-4 วิให้ผู้ติดตามติดตามชนเรา ตรงนี้เราใช้ประเด็นยังไงในการนำเสนอเพื่อที่จะได้ ไฮไลท์ของมันนะฮะ
ก็
ในมุมมอง
อันนี้ต้องแล้วแต่ชิ้นงานแต่ละชิ้นงานนะครับผม
ครับ
ว่าชิ้นงานตัวที่เราคิดออกมาเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยนะครับผมบางอย่างบางเรื่องที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยครับผมก็อาจจะเป็นการตั้งคำถามขึ้นมาตอนแรกให้ ท่านผู้ชมเนี่ยที่ได้ดูเนี่ยเกิดคำถามเพื่อให้เกิดความน่าติดตามขึ้นมาอะไรประมาณ
ครับ อืม
ครับ
นี้ครับผมอันนี้เป็นการยกตัวอย่างครับผม
ครับ
หรือเปิดขึ้นมาด้วย ปัญหาที่ดูแล้วรู้สึกว่า มันต้องติดตามอย่างเช่นว่า อย่างเรื่องบริจาคเลือดเนี่ยที่ผมเคยทำไว้นะครับผมก็คือว่าเปิดซีนขึ้นมาเนี่ยก็ต้องให้ดูแล้วรู้สึกว่า โอ้โห ดูน่าตื่นเต้นดูน่าเร้าใจ
อืม
ดูว่ามันจะเป็นยังไงต่ออะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ
ตรงนี้ได้ไอเดียยังไงมาก่อนฮะถึงได้ภาพแต่ยอมรับ ในการผลงานชิ้นนี้ว่าถือว่าดีมากเลยมีจุดคิดตรงไหนที่ถึงได้สร้างออกมาขนาดนี้ฮะ
ก็ เป็น ตัวนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประสบการณ์แล้วก็การฝึกฝนนะครับผมเพราะว่า
อืม
ผมก็เริ่มทำหนังเนี่ยตั้งแต่ ตอน สมัยมัธยมม.ต้นเนี่ยครับผมแล้วก็เราก็เป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะมีการ
อ๋อ
วิเคราะห์วิจารณ์หนังบ้างอะไรครับหนังที่
อืม
ครับ
เราดูเอ๊ะทำไมเรื่องนี้มันสนุกเรื่องนี้ทำไมคนถึงชอบเขาเปิดเรื่องยังไงเขาพล็อตเรื่องมันมายังไงเราก็ลองเอาสิ่งเนี้ยมาศึกษาแล้วก็มาสังเคราะห์ออกมาเป็นงานของเรานะครับผม
อืม ครับ
ประมาณนี้ครับ
อืมแล้วเป้าหมายต่อไปน้องนบคิดว่าเราจะ ขยับไปอย่างไรต่อฮะ หลังจากที่ทำประกวดหนังสั้นมาเยอะแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จและระดับชาติ
ครับผมก็ ใจจริงของผมนะครับ
ครับ
ผมเนี่ยก็ ตอนนี้ก็มีหลาย option หลายทางเลือกนะครับผมว่าอนาคตเนี่ยผมจะไปในทางไหนตอนนี้เท่าที่มีมาก็คือว่า ทางแรกเนี่ยผมมีความฝันนะครับผมว่าผมอยากจะสร้าง สตูดิโอนะครับผมเป็นบริษัทหนังเป็นของตัวเองนะครับผมแล้วก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการสร้าง
ครับ อืม
สื่อที่เป็นคุณประโยชน์นะครับผม
ครับ
ต่อเยาวชนต่อสังคมไทยนะครับผม
อือฮึ
แล้วก็ทางที่สองเนี่ยคือ อีกทางนึงคือผมก็อยากจะเป็นเกี่ยวกับอาจารย์นะครับผมอาจารย์สอนเรื่องการคิดการครีเอทีฟการคิดงานโฆษณาคิดหนังสั้นอะไรอย่างนี้ให้กับทางโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ อือฮึครับ ระหว่างที่เราเดินมาจนเรามาเจอเส้นทางชนะและตอนนี้เราต้องบอกว่าเราถึงจุดสุดยอดแล้วระดับประเทศ ระหว่างทางเราเคยท้อบ้างไหมเคยมีความรู้สึกว่ามีใครพูดบ้างไหมว่าเอ๊ะทำไปก็เท่านั้นแหละมีไหม
ก็ตัวนี้เป็นคือสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะครับผม
ครับ
มันเป็นสิ่งที่อาจจะไม่เหมือนกับ เพื่อนคนอื่นๆเขาทำกันนะครับผมเพราะว่าผมบอกได้เลยว่าคนอื่นเนี่ยเขาทำเขาอาจจะไป ชอบทำในแนวอื่นเป็นแนวของวัยรุ่นที่เขาชอบทำกันแต่ว่าในสายงานที่ผมทำเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การสร้างคุณประโยชน์ต่างๆให้กับเยาวชนและสังคมนะครับผม
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ ท้าทายผมมาตลอดอยู่แล้วนะครับผม
อืม
ว่าเราจะคิดงานยังไงให้งานที่มันมีสาระเนี่ยให้คนเข้ามาติดตามกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มันเป็นสิ่งที่ท้าทายผมก็จะพยายามมองว่า ปัญหาต่างๆหรือว่า อุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ย มันจะต้องมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่นะครับผม
ครับ
แล้วก็ให้พยายามคิดว่ามันคือความท้าทายมันคือสิ่งที่เราจะต้องก้าวข้ามต่อไปให้ได้นะครับผม
ครับเอาละฮะมาประเด็นหลักดีกว่าตอนนี้วันนี้พี่ตั้งหัวข้อไว้ว่ามุมมองสื่อจากเด็กยุคใหม่นะครับน้องนบก็เป็นเยาวชนที่เพิ่งได้รับรางวัลตอนนี้น้องนบมองอย่างไรครับกับในมุมมองสื่อในยุคปัจจุบันและก็อนาคตมันควรจะไปในรูปแบบไหนฮะ
ผมมองสื่อนะครับผมในความคิดของผมครับสื่อในปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับ
ผมว่ามันมีความสำคัญมาก
ครับ
นะฮะก็คือว่ามันเป็นตัวขับเคลื่อนมันอาจจะเป็นปัจจัยที่5ของมนุษย์ไปแล้วในยุคปัจจุบันนะครับผม
อืม ครับ
มันเป็นตัวขับเคลื่อนผมคิดว่ามันเป็นตัวขับเคลื่อนเลยถ้า
อืม
เราคิดสื่อไปในทางที่ดี
ครับ
ผลที่มันต่อสังคมก็จะเป็นผลดี
ครับ
แต่ถ้าเราคิดสื่อที่มันเป็นในทางที่ลบเป็นในทางที่เป็นผลเสีย
นะฮะ
ผลกระทบก็แน่นอนครับมันก็จะเกิดเป็นผลเสียต่อสังคมเพราะงั้นผมก็อยากจะฝากถึงเยาวชน
ครับ
ใน ยุคนี้นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมที่มีใจรักในการทำสื่อต่างๆนะครับผมก็อยากจะให้ มาช่วยกัน สร้างสรรค์สื่อในยุคปัจจุบันและอนาคตไปในทางที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนและสังคมนะครับผม
ครับ อันนี้คือในมุมมองของน้องนบใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับผม
ครับน้องนบ เรื่องหนึ่งที่เราไม่คุยกันไม่ได้นะฮะคือพี่อยากที่จะกระตุ้นอยากจะให้สื่อหลายๆสำนัก ในการนำเสนอข่าวที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะฮะโดยเฉพาะสื่อเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าในยุคปัจจุบันนี้ เป็นตัวหลักที่จะชี้แนวทางว่าเยาวชนเนี่ยควรจะมีการปลูกฝังหรือว่าได้รับการข่าวสารอย่างไรวิเคราะห์พิจารณาก็คือเรียกง่ายๆก็คือคิดเป็นทำเป็นแล้วก็แก้ปัญหาเป็นด้วย นะฮะแต่ก็มีสื่ออยู่หลายสำนักซึ่งเอาในเรื่องของ มองเรื่องของผลประโยชน์มากกว่าที่จะชี้ว่าเด็กควรจะวิเคราะห์พิจารณาเป็นตรงนี้น้องนบมองอย่างไรฮะว่าเราควรจะมีการส่งเสริมกับสื่อแบบนี้อย่างไรหรือว่าเราควรจะมีการรณรงค์กันอย่างไรบ้าง
ก็นะฮะในความเห็นผมก็คือว่า ทาง เราต้องมองในสองมุมมองนะครับผมคิดว่าอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เราอาจจะอย่างแรกเนี่ยถ้าเรามองในมุมมองของเราเป็นผู้เสพนะครับผมอย่างเช่นเป็นเยาวชนที่เสพสื่อต่างๆเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยสื่อมันก็อย่างที่ผมบอกคือมันเข้ามาหลายช่องทางมาก
ครับ ครับ
นะครับผม ก็คือ ต้องฝากไปถึงเยาวชนในยุคนี้ครับผมว่าเวลาเราเสพสื่ออะไรเนี่ยบางทีเราจะต้อง มี พิจารณญาณนะครับผมในการเสพนะครับผมแล้วก็เสพอย่างมีสติแล้วก็ลองคิดให้ดีก่อนนะครับผมก่อนที่จะแชร์ก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรครับผมเพราะว่าการแชร์การคอมเมนต์ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็ส่งผล
อืมครับ อืม
มากนะครับผมถ้ามีการ เข้าใจผิดในเรื่องใดเรื่องนึงแล้วเราไปแชร์ต่อเราไปเชื่อต่อโดยที่เราไม่ได้คิดก่อนอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเกิดผลกระทบในอนาคตได้เพราะงั้นในมุมมองของผู้เสพเนี่ยเราจะต้อง มีพิจารณญาณนะครับผม
ครับ
ครับผมส่วนถ้าเป็นในมุมมองของผู้ที่ผลิตสื่อนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปครับผมว่าถ้าเราทำสื่อเนี่ยเราก็ควรที่จะ ตระหนักถึง คุณธรรมนะครับผมแล้วก็
อืมครับ
ประโยชน์นะครับผมแล้วก็ควรที่จะมีจิตสำนึกนะครับผมจรรยาบรรณในการทำสื่อนะครับผมสิ่งนี้ควรจะต้องมีนะครับผมในการทำสื่อในอนาคตนะครับผม
ครับ ครับผม พักหลังเราก็จะเห็นสื่อหลักๆที่เด็กเยาวชนจะเล่นกันเยอะมากที่สุดคือสื่อโซเชียลถูกไหม
ใช่ครับ
ครับตรงเนี้ยจากการที่เราเสพสื่อมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่เราเริ่มเล่นโซเชียลมามือถือมาน้องนบคิดว่ารัฐบาลเราควรจะส่งเสริมอย่างไรบ้างกับสื่อพวกนี้หรือว่ามีการควบคุมกำกับดูแลอย่างไรบ้าง
ส่วน อันนี้ ผมคิดว่า
ครับ
อาจจะต้อง <laughs> อันนี้
ตอบยาก
อาจจะ นิดนึง
อ่านิดหนึ่ง
<laughs> ยากนิดนึงนะครับผม
ครับ
<laughs> เพราะว่าผมก็ ไม่รู้ความเห็นในส่วนของเชิงของนโยบายอะไรของเขามากเท่าไหร่นะครับผม
ครับครับ
ครับ
ครับก็อาจจะเป็น บางทีเรื่อง สื่อตอนนี้นะผมบางทีอาจจะเป็น บางทีในมุมมองนะครับผมอาจจะมองว่ามุมมองของเยาวชนหรือของวัยรุ่นอย่างผมเนี่ยบางทีมันอาจจะมีมุมมองที่แตกต่าง
ครับ ครับ อืม
ไปจากมุมมองของผู้ใหญ่นะครับผมเพราะงั้น
ครับ
อาจจะต้อง มีการปรับความเข้าใจกันนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับผมบางทีว่าเด็กเขาอาจจะมีมุมมองหนึ่งที่อาจจะมองเห็นจุดเนี้ยเป็นโอกาสในการทำ ประโยชน์ต่อเขาในอนาคตแต่ว่าผู้ใหญ่บางคนเขาอาจจะมองไม่เห็นจุดนี้ครับผมเพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าบางที
ครับ
ผู้ใหญ่อาจจะต้อง ร่วมกันเปิดโอกาสให้เยาวชนมีความเห็นขึ้นมาบ้างอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม
ทีนี้
แล้วก็
เชิญ
อาจจะ คุยกันนะครับผมเรื่องว่าด้วยเหตุผลนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมในมุมมองของผู้ใหญ่เป็นยังไงมุมมองของ เยาวชนเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ปรับความเข้าใจกันถ้าเกิดว่า มีการเข้าใจกันได้อย่างถ่องแท้เนี่ย ก็จะไม่เกิดปัญหาขัดแย้งได้นะครับผม
คืออยากจะให้ไม่ทราบว่าของคุณนพมีแนวความคิดที่จะทำสื่อในเรื่องของการกระตุ้นเรื่องของปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่บางครั้ง น้อยใจก็จะคิดจะฆ่าตัวตายอยากมีแนวคิดที่จะทำคลิปเหล่านี้ออกมาไหมฮะที่พยายามสร้างให้เด็กมีขวัญและกำลังใจ มีการต่อสู้ ไม่ใช่มีการ มีเขาเรียกว่ามีขวัญกำลังใจจิตใจที่เข้มแข็ง
ต้องบอกว่า ในเรื่องของการกระตุ้นให้เด็กรับรู้ว่าชีวิตเขาปัจจุบันเนี่ยเขาต้องอยู่
ยังมีคุณค่า
เพื่อครอบครัวเพื่ออะไรมากกว่าที่เขาจะบางทีตัดปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็กลับจะกลายมาเอาเป็นการฆ่าตัวตายซะนี่ ใช่ไหมอาจารย์โรจน์ที่พูดถึงตรงนี้
ใช่ถูกต้อง ก็เห็นกรณีที่เป็นข่าวแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีการที่สังคมน่าจะกระตุ้นความคิดเด็กรุ่นใหม่
ครับ อ่าฮะ
ครับผมก็ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่ไม่ควรที่จะคิดในทางเดียวนะครับผม
ครับ
ครับ
อาจจะ ต้องเปิดโอกาสนะผมมอง รอบตัว360องศาครับผมนึกถึง พ่อแม่บ้างว่าเวลาเรามีปัญหาอะไรเราอย่าไปใช้อารมณ์อะไรที่มันเป็นตัวตัดสินนะครับเราอาจจะต้องนึกถึงคนที่อยู่ข้างหลังเราบ้างพ่อแม่พี่น้องเราจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ผมเชื่อนะครับผมว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีทางออกได้เสมอนะครับผม
ครับ
ครับ
เอ๊ะน้องนบพี่ถามนิดนึงน้องนบนี่ได้รับการสนับสนุนจากที่บ้านด้วยใช่ไหมฮะเราถึงเดินมาในสายตรงนี้ได้
ใช่ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่มีแนวคิดในการสนับสนุนอย่างไรฮะ
ใช่ครับผม พอดีว่า คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยครับผมก็
ครับ
สนับสนุนผมตั้งแต่เด็กๆครับผมก็คือว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบทำอะไรท่านก็สนับสนุนผมตลอดนะครับผมเพราะว่าท่านเชื่อว่าการที่ เรามีใจรักที่จะทำอะไรนะครับผม
ครับ
ครับ
อนาคตสิ่งนั้นเราก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับผม
อื
อืมครับ
ม
แล้วก็เลยทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลอยู่ตรงนี้
ครับผมก็มีฉันทะนะครับผมมีความพยายามเนี่ยครับ
ในแต่ละคลิปนี่มีค่าใช้จ่ายสูงไหมฮะคุณนก
<laughs> ค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีบ้างเพราะว่าทุกอย่างก็ต้องมีการลงทุนนะครับผมแต่ว่าก็
ใช่ครับ
ครับผมก็ มันเป็นสิ่งที่ผมถือว่ามันเป็นการเรียนรู้นะครับผมเพราะว่าเวลาเรา
อ๋อ
เรียนอะไรเราก็ต้องเรียนรู้จากการทำงานจริงๆอยู่แล้วนะครับผม
อืม
ครับ
ครับ อันนี้เราก็ดีอย่างว่าเราก็ได้อาจารย์ที่ปรึกษาที่ดีด้วยถูกไหมฮะ
ครับผมก็
ครับ
ทางมหาลัยก็ต้องขอขอบคุณทางมหาลัยแล้วก็อาจารย์ ด้วยนะครับผมที่
ครับ
ได้เปิดโอกาสสนับสนุนผมในการทำ
อืม
หนังสั้นต่างๆมากมายนะครับผม
ครับตอนนี้ออกมาแล้วทั้งหมดกี่เรื่องฮะเนี่ยคุณนพ
โอ้ ก็น่าจะประมาณถ้าเป็นหนังส่งประกวดน่าจะประมาณ7เรื่องครับผม
หนังประกวด7เรื่อง
ครับผมแล้วก็จะมี
รับมากี่รางวัลแล้วฮะ รับมากี่รางวัลแล้วฮะ
ก็ประมาณ7รางวัลนะครับผม
7รางวัลเหรอฮะ โอ้
อืม
ครับ
สุดยอดมากอันเนี้ยคือเราจะได้เป็นไอดอลให้กับเด็กรุ่นใหม่คนต่อไปในเจนต่อไปด้วยเพราะว่า พี่ก็เลยเคยสัมผัสกับเด็กเยาวชนก็บางคนเด็กบางคนบอกโอ้ยทำไปก็เท่านั้นแหละเหนื่อยบางที บอกว่าตัวเองอยู่ในสถานะครอบครัวที่ไม่ได้พร้อมที่จะทำอะไรก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นะฮะ
ครับ
แต่วันนี้น้องนบทำได้แล้วแล้วก็ได้รับรางวัลตรงนี้แล้ว
แล้วผลงานที่จะเสนอชุดใหม่เป็นเรื่องอะไรครับพอจะบอกได้ไหมให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับรู้จะได้ติดตามผลงานของท่านนะฮะ
อ๋อได้ครับผมก็ ผลงานชิ้นล่าสุดนะครับผมที่เพิ่งได้ออนในไม่กี่สัปดาห์นี้นะผมก็คือเป็นผลงานภาพยนตร์สั้นเรื่องแรกของทางสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับผมพอดีผมได้
ครับ
รับโอกาสจากทางสวนสัตว์เชียงใหม่
อืม
ได้ เขาได้มอบโอกาสผมให้มาช่วยทำตัวโฆษณาที่เป็นในเชิงของภาพยนตร์สั้นครับผมก็เลยว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะว่าปกติเนี่ยสวนสัตว์ทุกที่นะครับผมก็จะมีคลิปโปรโมทมีสัตว์แบบนู้นแบบนี้ครับผมแต่ว่า ตัวที่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นการโฆษณาในมุมมองของภาพยนตร์สั้นแล้วก็เป็น สิ่งที่แปลกใหม่เป็นหนังสั้นเรื่องแรกของสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับผม
ครับซึ่งนำเสนอทุกมิติเลยทั้งการท่องเที่ยวแล้วก็การส่งเสริมในเรื่องของครอบครัวด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความผูกพันนะครับผมระหว่างคนสัตว์แล้วก็สถานที่อย่างสวนสัตว์เชียงใหม่ที่มีความผูกพันอยู่คู่แดนล้านนาเชียงใหม่ของเราเนี่ย
ครับ ครับ
ในเวลากว่า60ปีนะครับผม
ครับ โอเคอ่ะพอแล้วนะฮะอาจารย์โรจน์
ครับผม
ครับขอบคุณคุณนพมากนะครับวันนี้เราก็ได้มุมมองในมุมมองของน้องก็เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวเราจะติดตามต่อว่ามีผลงานนำเสนออย่างไรเพราะเราอยากจะเห็นเด็กๆเยาวชนทำผลงานออกมาเสนอกันเยอะๆครับ
ใช่ ครับผม
ครับขอบคุณมากครับคุณนพครับ
ขอบพระคุณมากครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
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 อ่ะครับท่านผู้ชมฮะงั้นเดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนนะ
สวัสดีครับ
แล้วเรามาคุยกัน
อาจารย์โรจน์แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อ
ครับ
พักเบรกครับท่านผู้ชมครับพบกันช่วงหน้าครับ
ดินไทยไม่ สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทยแผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด